เจ้าไวรัสตัวนี้เนี่ยมีการแพร่ระบาดในคนไปสู่สัตว์ได้หรือไม่ หรือว่าสัตว์มาสู่คนได้หรือไม่ ใครสงสัยเหมือนฝนบ้าง ไปฟังคลิปนี้ให้จบนะคะ สวัสดีค่ะ ฝนเองนะคะ Smile Dog ค่ะ ใครที่ไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆเกี่ยวกับน้องหมานะคะ ที่ฝนจะนำมาแชร์ให้บ่อยที่สุดนะคะ สามารถกด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆกันนะคะ ฝนเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยมีความกังวลใจมากๆ เมื่อไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาดเนี่ยนะคะ นอกจากเราจะป้องกันให้ตัวเองให้ดีแล้วเนี่ย เราก็จะต้อง ป้องกันสัตว์เลี้ยงของเราในบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสุนัขแมวนะคะ ในทางการแพทย์เนี่ยได้ตรวจพบเชื้อไวรัสโคโรนาในสัตว์เนี่ยมีมานานแล้วนะคะ ซึ่งเป็นไวรัสที่เฉพาะเจาะจงนะคะ แล้วก็จะไม่สามารถแพร่เชื้อข้ามสายพันธุ์ได้นะคะ อย่างเช่น ในสุนัขเนี่ยไม่สามารถแพร่ไปที่แมวได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นไวรัสคนละตัวกันนั่นเอง เชื้อไวรัสโคโรนาในสุนัขนะคะ ไม่สามารถก่อให้เกิดโรคในคนได้นะคะ แม้แต่คนที่เลี้ยงสุนัขคลุกคลีกับสุนัขแล้วก็เล่นกับสุนัขใกล้ชิดกับสุนัขขนาดไหนนะคะ ก็ไม่สามารถเอาเชื้อในสุนัขเนี่ยมาสู่เราได้นะคะ เนื่องจากว่าไวรัสตัวนี้เนี่ยมันเป็นไวรัสคนละสายพันธุ์กับของคนนะคะ ซึ่งความรุนแรงก็ไม่เท่ากันนะคะ มีรายงานอยู่ชนิดเดียวก็คือการแพร่จากสัตว์สู่คนเนี่ยมีเฉพาะตัวมิงเท่านั้นนะคะ เขาจึงได้มีการทำลายฟาร์มมิงนะคะที่เบลเยียมนะคะ แล้วก็เนเธอร์แลนด์เนี่ยได้ทำลายมิงหมดแล้วนะคะ เพื่อที่จะลดการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นั่นเองค่ะการแพร่เชื้อในคนนะคะไปสู่สัตว์เลี้ยงนะคะ อย่างเช่นสุนัขของเราเนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะคะ เมื่อสุนัขนะคะได้รับเชื้อไวรัสโคโรนานี้นะคะ จากเราเนี่ยเขาจะมีอาการนะคะไม่รุนแรงนะคะ อย่างเช่นเขาก็จะมีอาการไอนะคะ หายใจติดขัดนะคะ แล้วก็จามมีน้ำมูกนะคะ หรือบางรายเนี่ยอาเจียนและท้องเสีย มีการซึมมีการเบื่ออาหารนะคะ แต่ว่าเป็นอาการที่ไม่รุนแรงนะคะ ก็เหมือนสุนัขป่วยทั่วไปนะคะ ในสุนัขที่มีอายุเยอะแล้วก็แก่มากแล้วนะคะ แล้วก็มีโรคประจำตัวนี้อาจจะต้องระวังเป็นพิเศษนะคะ ฝนจะสรุปสั้นๆแบบนี้นะคะ ต่อมานะคะ การดูแลสุนัขในช่วงโควิด สิบเก้า นะคะ เรายังสามารถพาเขาไปเดินเล่นสถานที่ข้างนอกได้ปกตินะคะ แต่อาจจะต้องเพิ่มการระมัดระวังนะคะ เรื่องของการเว้นระยะห่างนะคะ จากสัตว์ตัวอื่นๆ หรือหมาตัวที่เราไม่คุ้นเคยนะคะ เวลาเราไปเนี่ยเราจะต้องดูสถานที่ด้วยนะคะว่าที่แห่งนั้นนะคะมีคนพลุกพล่านไหมนะคะ มีความใกล้ชิดกันมากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็อากาศถ่ายเทดีไหมนะคะ ไม่เป็นที่แพร่เชื้อของไวรัสนั่นเองและข้อสำคัญคือการล้างมือให้บ่อยๆเลยค่ะ ล้างมือให้บ่อยเท่าที่จะทำได้นะคะ ไม่ว่าจะก่อนจับสุนัขหรือหลังจับสุนัขนะคะ และเราก็ต้องเช็ดทำความสะอาดสุนัขของเราให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อเขาเดินเล่นแล้วกลับมาที่บ้านแล้วเนี่ย เราก็ต้องเช็ดเท้านะคะ แล้วก็เช็ดตัว เช็ดหน้า เช็ดทุกอย่างนะคะ ให้สะอาดเพียงพอนะคะ แล้วค่อยนำเขาเข้าบ้านนะคะ เมื่อเราออกไปข้างนอกนะคะ เราจะต้องใส่แมสค่ะทุกคนใส่แมสนะคะ เพื่อที่จะป้องกันตัวเราเองด้วยนะคะคือเบื้องต้นที่เราทำได้คือตรวจสุขภาพเขานะคะ และพาไปหาสัตวแพทย์เป็นประจำนะคะ เมื่อเกิดอาการผิดปกตินะคะ ถ้าเจ้าของนะคะติดโควิด สิบเก้า แล้วสุนัขจะต้องทำอย่างไรนะคะ เมื่อเจ้าของจะต้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล สิ่งที่สำคัญเลยนะคะเรานะคะไม่ควรตื่นตระหนกนะคะ แต่ควรจะเฝ้าระวังและก็ช่วยกันป้องกันไวรัสตัวนี้นะคะ ข้อแรกเลยนะคะ ไม่ควรเคลื่อนย้ายสุนัขไปไหนเด็ดขาดค่ะ ไม่ควรนำไปฝากใครนะคะ ควรที่จะให้เขาอยู่ที่บ้านนะคะ เป็นที่ที่เขาคุ้นเคย ก็คือให้เขาอยู่ที่เดิมนี่แหละค่ะ แล้วก็ทำความสะอาดฆ่าเชื้อให้ดีนะคะไหว้วานให้ข้างบ้านหรือเพื่อนเนี่ยมาช่วยให้อาหารให้น้ำตามความจำเป็นนั่นเองนะคะ อาจจะใส่ถุงมือแพทย์ใส่แมสนะคะ แล้วก็เว้นระยะห่างกับน้องหมาหน่อยนะคะ งดการสัมผัสที่ตัวน้องหมาโดยตรงนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ย เชื้อจากคนนะคะ อาจจะติดตรงที่ขนหรือว่า ในลำตัวของเขานะคะ หรือผิวหนังของเขาเนี่ยก็สามารถ ติดไปกับคนที่มาดูแลได้นะคะถ้าน้องหมานะคะมีอาการรุนแรงหรือว่าเริ่มมีอาการผิดปกติเนี่ยควรรีบพาไปพบแพทย์นะคะ แล้วก็รักษาให้ไวที่สุดนะคะ แน่นอนนะคะว่าไม่มีใครเนี่ยอยากเป็นเชื้อไวรัสตัวนี้นะคะ แล้วก็ไม่มีใครอยากแพร่เชื้อนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็ฝากดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ ใครที่ไม่เข้าใจตรงไหนสามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ